สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นาเรนจากเต็นท์มังกี้คาร์นะครับ คุณเลือกรถที่ชอบเรามอบรถที่ใช่ จะพาเพื่อนๆไปดูเจ้า CX-5 2.2 ดีเซล XDL ตัวท็อปสุดของค่าย Mazda เลยนะครับ เป็นสี Solid Red ไม่ใช่ Solid Red ธรรมดานะ ตัวใหม่จะต้องเป็น Solid Red Crystal นะครับ ตัวใหม่เลยนะ ถ้าคุณอยากได้สีนี้นะ คุณต้องเพิ่มเงินจากป้ายแดงอีก 17,000นะครับพี่เพื่อจะได้สีนี้มันมาครอบครองนะอ่ะทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆรถเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะคันนี้ผมเพิ่ง ขับเข้ามาเลย ร้อนๆเลยพี่ ให้มาดูเลยว่าสภาพที่ผมซื้อมาเนี่ย ตอนนี้นะ สมบูรณ์ขนาดไหน อาจจะมีร่องรอยบ้างเลอะๆนิดหน่อยก็ไปชมไปลองชมกันเลยครับอ่ะมาดูเลยครับ รอบๆเลยครับ นี่ดูจากเลยนะ กระจังหน้านะครับ จะเป็นของเป็น signature ของ Mazda ไปนะครับ กระจังหน้าของมันในส่วนของตัวนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดเท่านั้นถึงจะมีก็คือมันจะมีเรดาร์ในการ เซ็นเซอร์ตรวจจับ คันหน้านะครับ เพื่อป้องกันการชน ในส่วนเซ็นเซอร์ นะครับ4จุดข้างหน้ารอบคัน ผมว่าเหลือเฟือเลยในการ จะดูว่าป้องกันการถอยชนเงี้ยเยอะค่อนข้าง ตอบโจทย์ละครบครันละ อ่ะทีนี้มาดูนะครับ มันอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยเนาะสะเก็ดหิน อะไรเนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติของรถที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้ว ผมว่ามันก็อยู่ในสภาพที่รับได้นะคันนี้ ยอมรับว่าคันนี้ สีเดิมทั้งคันยังไม่เคยทำสีมาก่อนเลย เท่าที่ตรวจสอบให้เบื้องต้นแล้วนะ คันนี้ผมรับประกันให้เลย ชนหนักน้ำท่วมกอไม้ตรวจสอบเจอเอามาคืนผมเลย ผมรับคืนเลยอ่ะเรามาดูรอบๆกันเลยนะครับ มา ล้อแม็ก ขอบ 19 ดีเซลเท่านั้นถึงจะเป็นขอบ 19 นะ ยาง 235 50 19 ขับไปเลยครับ ดอกยางยังโอเคอยู่นะครับ ดอกยางยังโอเคอยู่เลย โอ้โห โช้คเชิร์กยังใหม่กิ๊บ ทุกอย่างดีหมดผ้าเบรกเต็ม ดิสเต็ม ผ่านการใช้งานมาวิ่งวิ่งน้อยมากนะครับ วิ่งแค่ 40,000 โลแค่นั้นเองคันนี้ มาดูรอบๆกันก่อนครับ เส้นสายโค้งสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น LED แล้ว นะครับ ก็เส้นสายที่ผมชอบคันนี้นะ มันปรับปรุงมาดูเส้นสายของมันนะ ผมว่ามันตอบรับกับ รถรุ่นใหม่ๆได้ดีมากเลย เส้นโค้งผมชอบมาก โดยเฉพาะไฟท้ายนะ รุ่นใหม่ๆอย่างนี้ มันรมดำมา โอ้ สวยจริงๆ ผมว่าผมชอบนะ กับดีไซน์ตัวนี้ ฝาท้าย ว่ายอันนี้ที่ไหนอะผมเพิ่งซื้อมาจริงๆนะพี่ ผมไม่ได้อำ นี่ครับยังมีรถลูกอยู่เลยครับพี่ เดี๋ยวเอาลงก่อน เห็นไหม มันคือการผ่านการใช้งานอย่างที่บอกผมซื้อมาแล้วก็ผมก็มารีวิว ผมตื่นเต้นมากกับคันนี้ อ่ะ ดูภายในผมว่าค่อนข้างโล่งนะคันนี้ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วเบาะของ Mazda คันนี้นะ ผมว่ามันดีกว่าตัวไหนๆที่ผ่านมา มันแบ่งเป็น 40 20 40 ผมว่าฟังก์ชันการใช้งานผมว่ามันดีมากเลยนะพี่ ดูดิ เห็นไหม บางทีคุณมีแค่ อะไรที่มันยาวๆ แต่คุณอยากเอาครอบครัวไปด้วยนั่งไปด้วย ผมว่ามันยังทำได้ ซึ่งยี่ห้ออื่นมันทำไม่ได้นะ ข้อนี้ตอบโจทย์ผมว่ามันดีอ่ะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ อ่ะมาดูครับ โดยรวมเบื้องต้น สภาพของคันนี้ในเรื่องภายนอกผมให้ 90% นะ ผมถือว่า ถ้าปั่นงานขึ้นมาอีกหน่อยล้างขึ้นมาอีกหน่อย ผมว่า แจ่มเลยคันนี้พี่ลองดู นะครับ ภายนอก ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวโครงสร้างรถยนต์กัน มาเลยครับ ที่ผมบอกผมรับประกันคันนี้ให้เลย ในเรื่องของโครงสร้าง อ่ะ ผมขออนุญาตใส่แว่นนิดนึง ผมก็มองอ่ะดูนะครับ เม็ดอาร์ค ดูดิ กลมดิกเรียงเม็ดสวย ดูดิ สวยกิ๊บ เดิมจัด โอ้สุดยอดคันนี้ รับประกันได้เลยครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนคันนี้ ถ้ามีตรวจสอบเจอเหมือนเดิมครับ เอามาคืนผม ผมรับซื้อคืน อ่ะ นี่ฮะเลเบอร์ต่างๆ นี่ เป็นไง รถทุกคัน ถ้ามาจากโรงงานแท้ๆ มันต้องมีใบนี้นะพี่ ต้องชัดเจนทุกอย่างเลเบอร์ทุกอย่างอยู่ครบ เป๊ะน็อตเดิมทุกอย่างเม็ดอาร์คทุกอย่างดีหมดคันนี้ สมบูรณ์ครับ เยี่ยมเลย อ่ะเรามาดูประตูหลัง เม็ดอาร์คที่สำคัญ มันต้องเหมือนกัน4ประตูนะ ไม่ใช่แค่ประตูเดียวแล้วประตูอื่นไม่มีไม่ใช่นะพี่ ทุกประตูต้องมีเหมือนกันหมดเห็นไหมดู แจ่มมากเหมือนกันหมดครับ สวยๆเลยคันนี้ เห็นไหม โอเค นะครับ มา ผมเจอตำหนิอีกที่แล้ว อันนี้อาจจะมีร่องรอยนิดนึงเนาะ ผมก็ไม่ได้เป็นผมว่ามันก็ไม่ได้อยู่ใน ที่ซีเรียสมาก แต่ถ้าเกิดลูกค้าซีเรียสผมเก็บให้ได้ครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้สวยไหม ผมว่าก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวดูนะ ดูมา โอ้โห เหมือนกันเลยครับ เป๊ะ สบายใจได้ครับ ซื้อคันนี้ ผมบอกเลย รถปี 18 ไมล์น้อยๆ ถูกกว่าป้ายแดง 700,000 น่ะ ป้ายแดง1.7 ล้านกว่า เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย เห็นไหม ไหมพี่ โอเคนะ ส่วน เครื่องยนต์ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห นี่เครื่องยนต์ของรถที่เพิ่งซื้อมาเนี่ย ดูดิเครื่องรถ เครื่องห้องเครื่องยนต์ที่เพิ่งซื้อมาโอ้โหผมบอกเลยพี่ดูนะเม็ดอาร์คที่โรงงานแต้มมาทุกอย่างอยู่ครบ กลมดิกคมกริบโอ้โหเลเบอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ดูดิพี่เห็นไหมเม็ดกลมสวย สวยเลย เลเบอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบเห็นไหมครับ ครบทุกอย่างคันนี้ โครงสร้างสมบูรณ์ครับสมบูรณ์เลย นะเลนการันตีเลยคันนี้สมบูรณ์ครับ อ่ะดูนะเห็นไหมเนี่ยดูพี่ กลมดิก ทุกอย่างดีเหลี่ยมสันจากโรงงาน เป๊ะครับ อ่ะทีนี้ ที่ขาดไม่ได้ สตาร์ทเครื่องอยากฟังเสียงไหมเพื่อนๆอยากฟังเสียงนะโอเคเดี๋ยวผมเปิดเพื่อนๆฟังเสียงเครื่องยนต์นะเดี๋ยวดู ชึ่งเดียวติดชึ่งเดียวติดนี่เดี๋ยวผมเอาไมค์ไปจ่อให้เลยว่าเสียงเครื่องดีเซลใครบอกดัง รถรุ่นใหม่ๆเสียงเครื่องดีเซลไม่ดังแล้วนะ ดู Skyactiv ดีเซลเทอร์โบ นะครับ นะ เห็นไหมครับ เครื่องเดินเรียบ warranty ตัวนี้นะ ของป้ายแดงจากป้ายแดงออกศูนย์มานะพี่ warranty ตัวเนี้ย จะได้เยอะกว่ารถยี่ห้ออื่นๆเลยตัวเนี้ยให้6 ปี 6 ปีนะไม่ผิดฟังไม่ผิด6 ปี 180,000 โล รับประกันศูนย์6 ปี 180,000 โลบ้าเหรอมียี่ห้อมีที่ไหนให้ไม่มีมีที่นี่ที่เดียวของ Mazda ดีเซลเท่านั้นนะที่ได้ สุดยอดอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อ่ะไปดูด้านในกันครับ ด้านในนะเข้ามาดูกันครับ ฟังก์ชันของ Mazda CX-5 ในตัว 2018 ตัวใหม่เนี่ย New Made เท่าที่ผมสัมผัสนะ ผมจับงานประกอบของเขาอะ ไม่ได้ด้อยไปกว่ารถยุโรปเลยเอาผมบอกจริงวัสดุงานประกอบอะ เผลอๆเนี้ยบกว่ารถยุโรปบางยี่ห้อด้วยซ้ำอ่ะผมบอกเลย ไม่ได้ขี้ไก่นะครับ สัมผัสดีมากทุกอย่างตอบโจทย์มาก พี่ดูนะ ไล่จากแอร์ แอร์ออโต้ แยกปรับซ้ายขวาอุณหภูมิใครรักเท่าไหร่ ร้อนเย็นเท่าไหร่ ไม่ต้องทะเลาะกันครับ สบายสบายเลยนะครับ ในส่วนของโหมดฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างจะมาอยู่ตรงนี้หมด หรือจะเป็น touch screen ก็ได้ ได้หมด รักแบบไหนชอบแบบไหน ปรับตรงนั้นนะครับ ในส่วนของเบาะหนังแท้นะครับ รถขนาดนี้ต้องเบาะหนังแท้ แล้วที่สำคัญนะ Mazda CX-5 ตัวนี้ เบาะคู่หน้าไฟฟ้า คนขับปรับระดับได้3 memory 3จุดไอได้3ตัวนะครับ memory 3ตัว ที่สำคัญจุดขายของ Mazda CX-5 ตัวท็อปต้องลำโพง Bose ถูกต้องต้องลำโพง Bose เท่านั้นลำโพง 10 จุด โอ้โห เปิดทีผมบอกเลย นึกว่าอยู่home theater ที่บ้าน แล้วที่สำคัญตัว CX-5 ตัวท็อปดีเซลนะ ต้องมี Sunroof เห็นไหมต้องมี Sunroof นะ ตัวดีเซลต้องมี Sunroof ถ้าเบนซินตัวท็อปไม่มี ไม่มีนะครับ แล้วที่สำคัญอุปกรณ์ส่วนช่วยในการขับขี่นะครับของดีเซลท็อปจะมีเยอะกว่าตัวเบนซินท็อปประมาณเกือบ 10 ตัวนะ เดี๋ยวผมไปใส่รายละเอียดให้ไว้ในคลิปให้ผมว่าถ้าอธิบายตอนนี้โอ้โหนานแน่กว่าจะจบ เดี๋ยวผมแต่หลักๆคือตัวช่วยกันชนนะครับ เลเซนเซอร์ที่อยู่กระจังหน้า ช่วยป้องกันการชนกระทันหันนะครับ มีแน่นอน ท้ายก็มีนะ ท้ายก็มีนะ โอเค
โดยรวมสภาพถือว่าดีมากครับ
รวมๆสภาพคันนี้ ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ไมล์เลขไมล์45,000 โล ผมว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าสมเหตุสมผล warranty มีครบ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับ ศูนย์ warranty ให้หมด 6 ปี 180,000 โล อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน เรามาเคาะราคาขายกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับเจ้า CX-5 คันนี้นะครับ ราคาป้ายแดงคันนี้นะ อยู่ที่ 1,790,000 บาท 1,790,000ฟังไม่ผิด ผมขายแค่ 1,059,000 บาท ถูกกว่า 700,000 เห็นเห็นนะ คันนี้นะ ถ้าลูกค้ามีเครดิตที่ดีนะ ผมให้ดอกเบี้ยพิเศษเลย อ่ะ 2.79 ผมเอาให้เลย ในส่วนของซื้อเงินสดคันนี้โชคดีไม่มี VAT ไม่มี VAT 7%นะ ไม่มี VAT 7%ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถซื้อได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บ ผมสไลด์ส่งถึงบ้านเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ที่เหลือผมดูแลให้เลย อย่าลืมนะครับ ที่มังกี้คาร์นะครับ คุณเลือกรถที่ชอบ เรามอบรถที่ใช่ วันนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะ ผมฝากด้วย ผมเพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเล็กๆ น้อยๆ ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ